เอามันบระทึกยังวะ วันนี้ก็เหมือนกับทุกวันเช่นเคยนะฮะ
ฝ่าฝ่าดง
สิริพาเรามาลุยป่าอีกแล้ว
แม่นดอกเจ้าหันภาพมานะ ตั้งก็ไม่สี เชื่อดอก มาก่อนมากะ
กับผมก็ได้ทำการผิดพลาดนิดหน่อย ได้พาหมู่คณะเข้าป่าอีกแล้วนะฮะ
มักกับมานี่ ผมมักผมชอบป่าว่าเถอะ อยากขึ้นไปได้มาปุ๊บ โดนเลยได้ย่างหมูย่างปลาจ้ะ
นำทีมเลยปู่ชัยนะฮะ เจ้าของพื้นที่
โอ้เว้ยเว้ย
เอ้าว่ามาขามขอนนี่เว้ยค่อย ว่าเป็นหนูนี่ว่าแม่นบ่
นั่นละ อ่า
เอ้าติดติด ปู่ชัยเราก็ติดนะฮะติดติด ไม้ล้มอย่าข้ามนะครับผมบอก
เราท่วมได้นะครับ
แต่ควบได้
นี่คือตัวนะ
ไม่อะไรไม่จิกไม่ชาติ โอ้ไม่จิก
ไม้เต็งรัง
ไม่จิกคมตัวนี้ ได้เสาบางไงเลย ผ่านี่ได้
ป่าเต็งรังไม้เต็งรังนะฮะ
นิมนต์นิมนต์ขน่อยนิมนต์
ปาดมาเห็นแมปเตียงลองตั้งแรงตั้งแรงแมป
บ่มีบ่ต้องลองตั้งลังนกฮะ
โอ้ก่าวบักไงเลยเมื่อกี้เบิ่งดีๆเด้อฮะมันต้องแรงแมป แมปตั้งแรง โอ้ยงานสั่นๆก็มีคนมาสั่งเอาไป
เงินไทยก็
ว่าบ่กินบ่นี่นะฮะ
อ่อนๆก็กินมันไม่ได้กินทั้งหมด มันไม่เป็นที่นิยมนะ เพิ่มกับยาฆ่าล่อง
แจ๋ว
หวานเชียว อาทิตย์เห็นยังน่ะ
หืม
เห็นยังไปแจ้งขี่กันเลยดีเด่น เออเฮ้ยโหลดโหลดแจ้งขี่วัน เราหัวดีๆกันบันโอ้ได้ใหม่พวกเลยบัน จ้าจ้าจ้า thank you thank you เราหัวเราหาง
ยังไงล่ะปู
คัดเชือกใส่
คักคักคักแท้
เดี๋ยว
นี่หินอันนี้แสดงว่าต้องมี มันข้าม เพราะว่าเขาเจ้าเสีย
ไปบ่ได้ เลิกบ่มันเลิกกระตามบุ
หางมันหอดใส่เลยนี่
มันมัน
อาปู
บ่ได้
เอามันต่อกันเหรอ มันต่อกันเหรอ
ไอ้หมึงได้หัวขวดเพิ่นบ่มีอันนั้นใส่ไหม
ไปเป็นหวยเขาหลอกเนี่ย ไปไงอยู่ไปไกลอีกโผงไปพุ่นตามตะหวยพุ่นผมน้ำหวยจะได้มันมีของขาม
ทำให้กันนี่สิพาไปทำ
มีของขามแล้วมันไปขามไปพุ่น
ไกลบ่